ขี้ฝุ่นเยอะ ตรงนั้นขี้ฝุ่นเยอะ นี่ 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 ดูของเล่น ของเล่น ของเล่นไอ้หนูน้อยกับไอ้หมูน้อย ของเล่น ของเล่น ของเล่นใหม่ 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 นั่น นั่น ของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่ โอ้ ใช่ของเล่นไหมลูก ของเล่นนะ ของเล่นหมูน้อยกับหนูน้อย เอา เอา เอาละมึง เอาละมึง เฮ้ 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 ไปดู ไปดูของเล่นอยู่ไหนเนี่ย ของเล่น ของเล่นนั่น ของเล่นนั่น นี่ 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 ดูของเล่น ของเล่น ของเล่นไอ้หนูน้อยกับไอ้หมูน้อย ของเล่น ของเล่น ของเล่นใหม่ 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 นั่น นั่น ของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่ โอ้ ใช่ของเล่นไหมลูก ของเล่นนะ ของเล่นหมูน้อยกับหนูน้อย เอา เอา เอาละมึง เอาละมึง เฮ้ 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 ไปดู ไปดูของเล่นอยู่ไหนเนี่ย ของเล่น ของเล่นนั่น ของเล่นนั่น ขี้ฝุ่นเยอะ ตรงนั้นขี้ฝุ่นเยอะ
ใครคิดถึงพ่อเฒ่าฟังเพลงนี้ทีพี่น้องเอ้ย แต่แรกเด็กๆนะ
กว่าพี่จะผ่านมาได้ขนาดนี้ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
Wow.
พี่เคยตกอยู่ในวงล้อม พวกมันมีทั้ง357มี22มี
ขอเสกโลโซ